EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันแม่ทัพปิดตายตาเมือนธมถ้าเขมรจะเข้ามาเที่ยวต้องขอวีซ่าและใช้พาสปอร์ตผ่านอย่างเดียวเล่นเอามีความหวังกันทั้งประเทศโอกาสที่จะยึดเขาพระวิหารกลับคืนมาให้กับพี่น้องคนไทยเขมรป่วน4จุดบินโดรนรุกล้ำอธิปไตย32ลำหลักฐานไทยชัดทำมาลีโสเจียนตาตกงานแล้วเขมรยกเลิกแถลงการเหนื่อยใจเชียร์UN ตัดงบเขมรแทบตายสุดท้ายธนาคารโลกบริจาคให้เขมร 3,000 ล้านรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปไปเริ่มจากประเด็นแรกท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นด่วนๆเลยนะครับทางฝั่งของปราสาทตาเมือนธมก็ต้องบอกว่าบทสัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพนี่เล่นเอาสะเทือนไปถึงพนมเปญเรียบร้อยเลยครับหลังจากที่ท่านออกมาพูดถึงการปิดตายปราสาทตาเมือนธมนะครับและบอกว่าถ้าอยากจะมาเที่ยวก็ต้องขอวีซ่าทำพาสปอร์ตถึงจะมาดูปราสาทตาเมือนธมได้ท่านย้ำด้วยนะครับว่าเขมรต้องทำใจเพราะนี่คืออธิปไตยของประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับมีการพูดถึงหลากหลายประเด็นมากสำหรับท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับในการไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องไปรอรับกันอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะพี่น้องจากทางฝั่งของสุรินทร์ต้องบอกว่าโอ้โหถึงขั้นกับปล่อยโฮกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะคะที่เอาประเทศไทยคืน ขอบคุณมากมากเลยเกิดตั้งแต่สมัยเขมรแดงเหงสำรินค่ะ รอเรือชัดไหมคะแล้วก็ขอบคุณทหารเพราะว่ารอดตายมาทุกวันนี้เพราะทหารค่ะที่บ้านเนี่ยถ้าไม่มีทหารไม่รอดตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าต้องหนี เมื่อปี21ถึง25เราไม่เคยได้นอนในหมู่บ้านเลยค่ะเพราะเขมรมันขึ้นมาเผาหมู่บ้านค่ะ เพราะฉะนั้นขอบคุณแม่ทัพนะคะขอบคุณมากที่เอาประเทศไทยคืนซึ่งเราโกรธเขมรมากแล้วจะไม่มีวันคืนดีกับเขมรเลยค่ะเพราะว่าบรรพบุรุษบอกไว้ว่าเขมรมันเชื่อใจไม่ได้ ฝากแม่ทัพด้วย พี่น้องหนูต้องหนี ทุกวันนี้นาไร่เรามีทุกอย่างเลยนะส่วนยางเราก็มีนาเราก็มีเรามีทุกอย่างเลยแต่ทุกวันนี้พี่น้องฝากมาบอกว่าให้แม่ทัพจัดการให้จบเลยยินดีค่ะยินดีที่จะยอมเสียนาเสียไร่เสียทุกอย่างค่ะหนูอยู่อำเภอสังขะนะคะ บรรพบุรุษหนูอยู่สังขะอยู่ทุกคนอยู่สังขะนะคะหนูมีสวนยางอยู่บ้านคณาบ้านขยองบ้านขนาดมอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหนูรู้ หนูเคยขึ้นไปเขากับหลวงพ่อเยือนไปดูตามฐานต่างๆเนินต่างๆค่ะหนูรู้แม่ทัพขอบคุณนะคะทำรั้วเลยค่ะทำรั้ว ตำรวจดีใจมากค่ะวันนี้หนูตั้งใจมากเลยขอบคุณ
ครับ มาจากไหนครับนี่มาจาก
เป็นคนสุรินทร์แต่มาอยู่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าเราหนีคอมมิวนิสต์มาตลอด ชีวิตเราหนีมาตลอดค่ะ
ไม่ต้องหนีแล้วนะ
ไม่หนีแล้วค่ะพอรู้แล้วว่าแม่ทัพเอาแผ่นดินคืน ขอบคุณแทนคนไทยที่อยู่อีสานใต้นะคะยังพูดภาษาเขมรไม่เอาบางอ้อนนะแม่ทัพนะแม่ทัพยืงเกียร์เด้อไม่เอามาคลายเจแม่ทัพยืงหยดไอ้หมอยืงตะอาเฮ้ย เอามันหากุ้ยมันหาซี่มันหาเลี้ยวนางดัลเป็นให้แม่ทัพจะแสนโดนตาแล้ว คนสุรินทร์เขาเรียกว่าภาษาไทยอะแสนโดนตา เดือนกันยาเนี่ยค่ะ
แปลว่าอะไรเมื่อกี้
โดนตาไม่ใช่ค่ะเขาจะมีไว้บรรพบุรุษค่ะ
ครับ
ศาสตร์เดือน10แสนโดนตาเขากำลังถามว่าเราจะได้แสนโดนตาไหมคะวันที่เดือนกันยาเนี่ยค่ะเบนค่ะคือศาสตร์ไทย
อ๋อ
ศาสตร์ไทยคนสุรินทร์จะได้ไหว้บรรพบุรุษไหมคะ
ไหว้ครับ
โอเคไม่เอาบางคนยืงเบนทมเบนตู้ยืงบัน เบนแน่นอนบันเทอเบนก็คือไหว้บรรพบุรุษศาสตร์ไทยนะคะ
ครับ
เดือนกันยานี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทัพพาไปไหว้พาไปไหว้
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว
เป็นชาวบ้านจากสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเห็นท่านแม่ทัพแล้วเนี่ยก็ตื้นตันไม่ไหวเลยครับมาขอบคุณกันยกใหญ่นะครับในเรื่องของการรักษาปราสาทตาเมือนธมท่านผู้ชมครับที่ชาวบ้านสุรินทร์เนี่ยจะมีการไหว้บรรพบุรุษกันทุกปีนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งท่านแม่ทัพก็รับปากกันนะครับบอกว่าจะพาชาวบ้านไปไหว้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องตามข่าวกันต่อนะว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นเขตสู้รบเขตปะทะสำหรับตาเมือนธมเองเขมรเองก็ยังคงป่วนกันอยู่เลยนะฮะซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งอกตั้งใจของชาวบ้านเพราะว่านั่นคือบรรพบุรุษของพวกเขานะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะว่าทำไมชาวสุรินทร์ถึงยอมแลกในเรื่องของความเสียหายไม่ว่าจะเป็นไร่นานะครับสวนไร่ยางพารารวมถึงบ้านเรือนในเรื่องของการทวงคืนปราสาททั้งตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมเพราะนั่นเป็นมรดกและบรรพบุรุษของพวกเขานะครับท่านผู้ชมครับที่รักษากันไว้เราเองเนี่ยนะครับยึดตาเมือนธมเอาไว้ได้นะครับรักษาเอาไว้ได้และตอนนี้เองเนี่ยท่านแม่ทัพก็ลั่นเลยนะครับบอกว่าถ้าเขมรอยากจะเข้ามาเที่ยวมาชมจะต้องขอวีซ่าและทำพาสปอร์ตอย่างเดียวซึ่งเรื่องนี้ท่านแม่ทัพภาคที่2ได้กล่าวกับข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับมีช่วงหนึ่งที่ท่านพูดถึงในเรื่องของการวางลวดหนามนะครับท่านบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ด้วยในส่วนของจังหวัดสระแก้วบ้านหนองจานพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่1การวางรั้วลวดหนามตามแผนที่1 ต่อ 50,000 เราได้ให้เขาอยู่มานานแล้วตั้งแต่ยุคเขมรแดงไม่ทวงคืนกันตั้งแต่แรกในเวลานี้เขาอยู่ในแผ่นดินไทยถือว่าเป็นวิธีการปฏิบัติของกองทัพที่อยู่หน้างานตรงนั้นว่าจะดำเนินการอย่างไรปัจจุบันมีการวางลวดหนามประกาศอาณาเขตการรื้อลวดหนามเท่ากับว่าเป็นการรื้ออาณาเขตไทยพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพที่2มีพื้นที่คล้ายคลึงกันก็คือช่องอานม้าปราสาทตาเมือนธมมีการวางลวดหนามเอาไว้ทั้งหมดหากมาแตะรั้วผมต้องทำใจผมถือว่ามาแต่อธิปไตยไทยถ้าอยากรู้ว่าจะทำเช่นไร ก็ลองมาแตะดูและยืนยันรั้วในพื้นที่กองทัพที่2อยู่ชั่วกระปวสารสำหรับปราสาทตาเมือนธมปิดตายรั้วลวดหนามขึงแล้วขึงเลยไม่เอาออกถ้าจะขึ้นมาก็ต้องใช้วีซ่าใช้พาสปอร์ตอันแม่ทัพภาคที่2ท่านผู้ชมครับโอ้โหกล่าวอย่างโหดกันเลยทีเดียวนะครับปิดตายฮะงานนี้เขมรนี่ต้องนั่งเครื่องมาลงที่ดอนเมืองอย่างเดียวแล้วต่อรถมาที่สุรินทร์เพื่อที่จะเข้ามาดูชมปราสาทตาเมืองธมแล้วท่านผู้ชมครับต้องใช้วีซ่าแล้วก็พาสปอร์ตด้วยอย่าจื้อเขมรมึงอย่าจื้อบ้านนี่ซึ่งไม่แต่เพียงเท่านั้นนะครับท่านแม่ทัพเองก็ยังเผย2วิธีนะครับเอาปราสาทเขาวิหารกลับคืนมาด้วยโอ้โหเล่นเอาสร้างความหวังให้กับคนทั้งประเทศเลยนะผมจะบอกให้ในเรื่องของปราสาทเขาวิหารเนี่ยท่านบอกว่ามี2วิธีวิธีแรกคือการยื่นต่อศาลโลกใหม่เพราะคำตัดสินในปี 2505 ไม่ชอบธรรมกับฝ่ายไทยเนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างที่เอื้อกับประเทศไทยทั้งสภาพแวดล้อมเป็นของไทยฝั่งเขาเป็นหน้าผาแต่ต้องดูข้อกฎหมายเพราะทั่วโลกยอมรับหมดแล้วว่าเป็นของกัมพูชาส่วนอีกแนวทางคือการใช้กำลังเข้ายึดแต่ทั่วโลกจะตำหนิปัจจุบันกัมพูชาปิดตายปราสาทเขาพระวิหารแม้ทางขึ้นจะอยู่ทางฝั่งไทยแต่เขาก็ไม่ให้ขึ้นและเขาก็ได้ทำทางขึ้นอยู่ทางฝั่งเขาเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับท่านก็ไปเปรยแหละในความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะว่าศาลโลกไม่มีทางกลับคำตัดสินอย่างแน่นอนเพราะว่านั่นคือหน้าตาของศาลโลกนะครับมันไม่เข้าข้างไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็มีมหาอำนาจหลายชาติหนุนหลังอยู่ทั้งฝรั่งเศสแล้วก็สหรัฐอเมริกานะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งถ้าท่านอยากจะทราบข้อมูลที่มันเป็นเชิงลึกจริงๆไปฟังท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะเล่นเอาผมขนลุกเหมือนกันว่าเอาจริงแล้วเนี่ยศาลโลกใช้การโหวตฮะโอ้โหผมฟังแล้วผมโกรธนะเอาจริงนะมันมีสิทธิ์อะไรวะมันเอาที่ดินไทยไปโหวตให้เขมรเนี่ยท่านบอกว่าเป็นข้อตกลงระหว่างสหรัฐอเมริกาครับกับทางกษัตริย์ของกัมพูชาในยุคนั้นที่ให้สหรัฐเองเนี่ยนะครับใช้ทางผ่านไปโจมตีเวียดนามนั่นเองของขวัญที่ให้คืนให้คือเขาพระวิหารท่านผู้ชมครับให้แก่กัมพูชาในการโหวตให้โอ้โห เหลือจะเชื่อนะสำหรับชาติมหาอำนาจที่มันทำ อัปรีจังไรนะครับในผืนแผ่นดินไทยของเรานี่ ผมเองไม่เคยเชื่อชาติไหนนะทั้งสหรัฐทั้งจีนทั้งฝรั่งเศสทำข่าวอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยเชื่อหน้าไหนเลยนะครับมันหวังแต่ผลประโยชน์แต่เพียงเท่านั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องราวตามแนวชายแดนกันหน่อยท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยเขมรรุกล้ำอธิปไตยของเราเนี่ยนะครับละเมิดเนี่ยใช้โดรน32ลำนะครับตามรายงานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2นะครับประจำวันที่2กันยาปี2568ครับด้วยสถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวครับของฝ่ายทหารกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องอานม้า4ครั้งจำนวน8ลำพื้นที่เขาสัตตโสมภูผีโดนตรวน7ครั้ง 23 ลำและพื้นที่ช่องสายตะกู 1 ลำปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิดนะครับกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยได้มีการจับกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการโต้ตอบตามสถานการณ์นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเขมรก็ยังป่วนไม่หยุดนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันหน่อยนะครับหลังๆมาเราจะไม่ค่อยได้พบหน้าน้องมาลีกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าตกงาน เรียบร้อยท่านผู้ชมครับหลังจากที่1เดือนกว่าๆท่านผู้ชมครับเราเห็นหน้าน้องมาลีโสเจียนตากันทุกวันในการออกมาแถนะครับจนติดหูคนไทยไปแล้วหลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนคิดถึงมาลีโสเจียนตาอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องยอมรับว่านะครับจะไม่เห็นหน้าเธออีกแล้วนะครับหลังจากที่ไทยของเรางัดไม้เด็ดนะครับโชว์ภาพหลักฐานในมือถือและส่งหลักฐานนั้นไปให้ UN ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ท่านผู้ชมครับเธอไม่เคยออกมาแถลงข่าวเลยท่านผู้ชมน่าจะยังช็อกกับหลักฐานของไทยของเราอยู่นะฮะและหลังๆมาเนี่ยประชาชนคนเขมรท่านผู้ชมครับก็ไม่พอใจเธอในเรื่องของการรายงานข่าวนะครับโดยเฉพาะล่าสุดที่มีการออกมาโจมตีกันอย่างหนักหน่วงนะครับตอนที่คุณกันจอมพลังได้ขนถังช็อกโกแลตไป14ถังนั่นแหละท่านผู้ชมครับคนเขมรด่ายับเลยนะครับบอกว่าเธอเนี่ยทำงานขาดตกบกพร่องไม่รายงานตามความเป็นจริงนะครับทำให้ประเทศชาติเสียหายท่านผู้ชมครับผมบอกกล่าวไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับว่ามีโอกาสตกงานอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆท่านผู้ชมครับนะฮะจบกันฮะมาลีโสเจียนตาล่าสุดนี้ได้ทราบข่าวจากทางฝั่งของกัมพูชานะครับว่าทางกัมพูชาจะยกเลิกแถลงการรายงานประจำวันชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่2กันยาปี 2568 เป็นต้นไปนะครับหากจำเป็นก็คงจะเห็นโฆษกรัฐบาลจะมาแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะซึ่งเรื่องนี้เชื่อกันว่านะครับการกระทำของกัมพูชายิ่งทำให้ทั่วโลกนั้นได้เห็นว่ากัมพูชาเนี่ยใช้วิธีสกปรกนะครับในการโจมตีไทยของเราโดยเฉพาะ fake news และการบิดเบือนข้อมูลนะครับที่มาลีโสเจนตาทำกับไทยของเรามาโดยตลอด1เดือนที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้น่าจะส่งผลกับทางฝั่งของกัมพูชาแล้วนะฮะท่านผู้ชมเขาก็เลยยกเลิกไปเพราะว่าถ้ายิ่งพูดยิ่งเข้าตัวนะครับเพราะว่าไทยของเรามีหลักฐานเด็ดสู้กันด้วยหลักฐานนะครับในเมื่อหลอกคนทั้งโลกไม่ได้แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องมีมาลีโสเจนตาอีกต่อไปแล้วฮะท่านผู้ชมแต่ในเรื่องของขอทานนี่ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกัมพูชาสมแล้วที่เป็นขอทานโลกล่าสุดนี้นะครับขอใหญ่เลยท่านผู้ชมแล้วได้เยอะซะด้วยในวันที่1กันยาปี 2568 ทางธนาคารโลกได้มอบเงินช่วยเหลือกัมพูชา105ล้านเหรียญสหรัฐให้แก่กัมพูชาเอามาช่วยในด้านของการศึกษาเด็กนะครับไอเวนกูผลักดันในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแทบตายกับทาง UNDP โอ้โหกะจะให้ตัดงบมันซะหน่อยแต่สุดท้ายแล้วโอ้โหธนาคารโลกไม่มีตาหรือเปล่าเนี่ยบริจาคมาได้105ล้านเหรียญท่านผู้ชมครับตีเป็นเงินไทย 3,300 394 ล้านท่านผู้ชมครับโอ้โหเหลือจะเชื่อเล่นเอาเงินเก็บกู้ทุนระเบิดของ UNDP นี่จิ๊บจ้อยไปเลยท่านผู้ชมครับเจอดอกนี้เข้าไปของธนาคารโลกโอ้ใจบุญซะเหลือเกินพ่อคุณมันได้ใช้ซะที่ไหนล่ะเด็กน้อยนะมันไม่ได้ใช้หรอกเงินเข้ากระเป๋าฮุนเซนหมดคือเด็กเขมร 1.7 ล้านคนผมไปประเมินมาเนี่ยนะครับอ่านออกเขียนได้คำนวณได้ ไม่ถึงเกณฑ์เพราะว่ามันไม่ส่งเสริมการศึกษาไงมันปล่อยให้ประชาชนมันโง่มันจะได้คุมง่ายๆไงโอ้โหตายแล้วธนาคารโลกมึงไม่ศึกษาข้อมูลก่อนหรือวะเนี่ยนี่แหละที่เขาบอกว่าโลกนี้แม่งช่างโหดร้ายจริงๆท่านผู้ชมครับบทจะเข้าทางมันเข้าทุกอย่างเลยนะล่าสุดนี้จีนเพิ่งให้มาเนี่ย20 ล้านหยวนนะครับตีเป็นเงินไทย100 ล้านบาทอะเอามาให้ประชาชนคนเขมรฟื้นฟูเรื่องของผลกระทบทางสงครามมันไปกระทบตรงไหนวะงงมากเลยจีนให้ไปเนี่ย100 ล้านนะครับคนไทยตายไป14คนทหารตายไป18ขาขาดอีก6แม่งจีนไม่ให้อะไรไทยเลยยอมรับจริงว่ามันขอทานเก่งจริงๆมันแต่งเรื่องเก่งนะฮะ โอ้โหได้เงินมาครั้งนี้ 3,300 ล้านท่านผู้ชมครับ แบบหนอๆปีเดียวรับเน้นๆจากธนาคารโลกท่านผู้ชมครับเหลือจะเชื่อโอ้โหไอเรานี่ทำข่าวให้ทางฝั่งของ UN นี่คว่ำบาตรมันในเรื่องของการตัดงบประมาณต่างๆมาเจอข่าวนี้นี่ผมไปไม่เป็นเลยท่านผู้ชมครับเอาละท่านผู้ชมครับมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปแล้วกันนะครับ EP นี้ผมมีข่าวคราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิป EP หน้าผมจะมีข่าวคราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ